ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลานะคะ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะแบบ เอ่อประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะทุกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาที่เราจะต้องเลิกงานแล้วค่ะ นี่เลิกงานแล้วก็จะต้องเหมือนเดิมค่ะทุกคนในทุกๆวันเนาะก็คือต้องไปดูแลลูกๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูแลลูกๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ทุกคนดูลูกคนสุดท้องนะคะ ของคุณแม่ก่อนนะคะ ว่าหลังจากกินนมแล้วนะคะ เขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ได้เยี่ยมชมลูกของคุณแม่สักนิดหนึ่งก่อน อันนี้จ้า เมื่อกี้คุณแม่นะคะเพิ่งป้อนนมเขาเสร็จนะคะ เขาก็ เอาเสร็จปุ๊บก็เอามาไว้ในตะกร้านี่เลยค่ะ ก็นอนนะคะคน พยายามนอนนะคะ เขาเดี๋ยวนี้เขาเก่งนะคะ ทุกคนเขากินนมเองนะคะอืม นี่อันนี้คือนมนะคะ ที่คุณแม่นะคะ ใส่ขวดนะคะ เตรียมป้อนเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาไม่ใช้ปากดุนดุนแบบว่าจุกนมออกแล้วค่ะทุกคน พอสมมุติว่าเขาหิวใช่ไหมเขาร้องเงี้ยเงี้ยคุณแม่ก็เอาขวดนมเนี่ยใส่ปากเขาพอใส่ปากปุ๊บเขาก็แบบดูดเลยค่ะทุกคน อืมเขาเริ่มแบบชินกับ จุกนมอันนี้แล้วนะคะ สบายเลย เดี๋ยวถ้าเขาร้องนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะร้องเอ้ยเวลาเขาหิวนะคะเขาก็จะร้องอีกค่ะเงี้ยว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 อะไรอย่างงี้ค่ะ นี่คุณแม่ก็เอาไว้ เดี๋ยวให้เขานอนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะต้องไปดูแลลูกๆที่บ้านหลังนู้นต่อค่ะทุกคนเหมือนทุกๆวันค่ะ ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวน้องขันห้าสักนิดนึงก่อน นี่ทุกคน น้องขันห้านะคะ หลังจากที่เขาออกไป นอนข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วเขาหิวเขาก็เข้ามาในรถบ้านแล้วก็มากินอาหารค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำของเขานะคะ แต่เขากินเสร็จนะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกไป วิ่งเล่นนะคะ ไปนอนเล่นข้างนอกอีก ค่อยๆเคี้ยว อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะ ที่เราเตรียมมาจากที่บ้านตรงนี้ เดี๋ยวถ้าหมดนะคะ เราก็จะเติมให้เขา อันนี้ก็จะเป็น ไฟห้องครัวนะคะ ที่เราเปิด ให้ความสว่าง น้องขันห้าเขาจะเป็นแมวที่แบบ รู้เรื่องค่ะทุกคนเขาเหมือนเป็นคนนะคะ คือเขาจะไม่แบบ เขาเวลากลางวันนะคะเขาจะไปหาที่นอนไปหาที่เดินเล่นอะไรเงี้ยพอหิวก็จะมากินอย่างเงี้ยค่ะ กินเสร็จก็ไปหาที่นอนไปเดินเล่นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเขาจะไม่เป็นแมวจุกจิกจูจี้จุกจิกอะค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขากินอาหารไปค่ะทุกคน อาตา
ตารอพ่อก่อน
เนี่ยนั่งเรียบร้อยนั่งเรียบร้อยนั่งลงค่ะ ตานั่งลง เดี๋ยวนี้มารอทุกวันเลยนะ อือหือ ฝนก็กำลังจะตก แต่ว่าก่อนที่จะไปเอาอะ หญ้าให้อิทธิบาทสี่ใช่ไหมหนูอยากจะให้พ่อเดินไปทางนู้นหน่อยไปเล่าเหตุการณ์ให้กับ เอฟ ซี ฟังหน่อยว่าที่พ่อเล่าให้หนูฟังเมื่อกี้นะมันคืออะไรไปตรงนู้นเร็วๆ
ทำไม
เอออยากให้ทุกคนได้
ตามมาเนี่ย
เออ ไปตามไปตามพ่อไป มีเรื่องแบบตื่นเต้นจะให้คุณพ่อเล่าให้ทุกคนฟังนะคะมาทางนี้
มาเข้ามา
เออ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะคะทุกคน ซึ่งเขามาเปิดแค่ตอนเสาร์อาทิตย์ อ่ะตาเดินดีๆเออ อ่ะเล่าเลย
ก็ เมื่อสามวันก่อน
ซึ่งหนูไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเพิ่งรู้ตอนพ่อเล่าให้ฟังเมื่อกี้
เมื่อกี้มีคนมาเก็บค่าน้ำประปาหมู่บ้านไง เขามาเล่าให้ฟัง ว่าสามวันก่อนที่เขามีงานใน ฟ้อนผีมดอ่ะเจ้าพ่อเจ้าพ่อหลายๆเจ้าพ่อมาชุมนุมกันอ่ะ
ทุกคนเคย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 เห็นไหมที่เขาเขาลำลำผีมดแบบประเพณีทางเหนือใช่ไหม ฟ้อนผีอ่ะเออ
ไม่รู้อ่ะ ฟ้อนผีอ่ะเจ้าพ่อเจ้าพ่อ
เออที่บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรต่างๆเขาจะนัดนัดกันมาฟ้อนอ่ะเนาะเออ
ใช่ แล้วมากินเลี้ยงฟ้อนกันไง
แล้วยังไง
ทีนี้ก็เขากินกันตั้งแต่เช้ายันยันค่ำมืดอ่ะ
ยันดึกอ่ะ
ยันดึกอ่ะสงสัยเจ้าพ่อเมา ทีนี้เขาเวลาเขากลับบ้านไงเจ้าพ่อเอามอไซค์มา เจ้าพ่อเมาหนัก สงสัยมองไม่เห็นทางเพราะมันเป็นแยกไงแล้วมีถนนตัดเนี้ย
เอาเอาตรงไหนมาตรงไหนชี้หน่อยซึ่งซึ่งตรงนี้นะทุกคนนี่คือ
ซอยจากข้างในนู่นมา
นี่ที่ที่เราอยู่นะเธอตรงนี้ และตรงนี้คือเป็นร้านกาแฟนะทุกคนเออนึกภาพตามนะทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันมีประสบการณ์ไปด้วยกันแล้วก็ ที่ที่คุณพ่อจะเล่าคือไม่ห่างกันอะเล่าต่อ
ซอยมันออกจากนู่นมา
อืม
มันจะมาถนนเลียบเลียบคลองน้ำเนี่ย ทีนี้เจ้าพ่อเมา ลืมเลี้ยว เขาก็ลวดลงน้ำเลยครับ
อืม
ลวดลงน้ำตรงนี้
เลยต้นต้น
ต้นสามขาต้นนี้ไปอ่ะ
เออ
ลวดลงน้ำแล้วทีนี้ก็ลุกไม่ได้ ก็คว่ำหน้าอยู่ในน้ำอ่ะ แล้วคนเขาเดินเอาหมาออกกำลังกายเห็นตอนเช้านะเจ้าพ่อ
อืม
เจ้าพ่อแก๊สน้ำตายอ่ะ คือหัวดิ่งอยู่ในน้ำนู่น
สรุปแล้วอ่ะสรุปง่ายๆก็คือว่าทุกคนคือเขาคือเจ้าพ่อที่เขามาฟ้อนฟ้อนฟ้อนงานอ่ะทุกคนคุณแม่ก็พูดไม่ถูกไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้เนาะ
ครับ ใช่
คือเขามาฟ้อนแล้วทีนี้เขาก็ฉลองกันกินเหล้ากันดึกๆดื่นๆใช่ไหม
เจ้าพ่อเขาจะเวลาผีเข้าอ่ะ เขาเรียกว่าผี ผีเจ้าพ่อเข้าอ่ะ เขาจะกินเหล้าสูบบุหรี่ไง
อ่าแล้วที่มันดึกแล้วถ้าจะเมา
แล้วทีนี้เมาไง เจ้าพ่อเมา
แล้วขับรถเลยเลยถนน
อ่าวัน แล้วคุณพ่อเจ้าพ่อก็ขับมอไซค์กลับบ้านไง อันนี้มันเป็นสามแยกนะแล้วมันมีคลองไงมันไม่รู้เจ้าพ่อก็นึกว่ามันจะลวดข้ามไปไงจะแสดงอิทธิฤทธิ์อ่ะ <laughs> ก็คือมาถึงร่องใช่ไหมปกติต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไหม เจ้าพ่อไม่ได้เลี้ยวอ่ะเจ้าพ่อไปตรงกลางเลย
ถ้าจะเมาอ่ะ
หนักอ่ะ
อืม
ตุยเลย
สรุปง่ายๆทุกคนก็คือเขาอ่ะขับรถนะคะเมาด้วยความเมาแล้วขับรถแบบเลยอ่ะทุกคนแล้วตกน้ำอยู่ตรงเนี้ยเลยต้นฉำฉานี่ไปอ่ะ
หัวทิ่มอยู่ในน้ำ
อ่าแล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่เมื่อคืนเขาเพิ่งมาเห็นศพตอน
ตาย ตอนเช้า
ตอนเช้าอ่ะทุกคนซึ่งเราสองคนตายายนอนกันตรงนี้ทุกคนนอนตรงนี้แล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวแม่คุณแม่ก็ไม่รู้คุณพ่อก็ไม่รู้ แล้วเขาก็แบบ คนเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยซึ่งซึ่งที่เกิดเหตุอะตรงข้ามกับเจ้าของบ้านพอดีเอ้ยตรงข้ามกับนี่พอดีเนาะที่เกิดเหตุตรงข้ามกับบ้านหลังนี้พอดีทุกคนแล้วเขาก็ตอนเย็นเขาตอนเย็นตอนเช้าเขาจะเอาน้องหมานะคะมาเดินเล่นมาออกกำลังกายแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าเออเนี่ยมันมีเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นอ่ะ
หัวทิ่มในน้ำตายอ่ะ
เออ
มาเจอตอนเช้าอย่างเงี้ย
ใช่
น้ำตื้นตื้น
แต่น้ำมันแห้งนะ
น้ำแค่ขาเองอ่ะ
น้ำประน้ำประมาณนี้หรือเปล่าหรือว่าแห้งกว่านี้ตอนนั้นอ่ะ
แห้งกว่านี้อีกวันนั้นอ่ะ
แต่ว่าคนเมาอ่ะเนาะ
เมาเขาลุกไม่ไหว
เออ
นี่ก็ทิ่มลงไปเลยก็เสร็จเลย
นั่นแหละเสียชีวิตทุกคนเนี่ยใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้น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 ฉำฉาเนี่ยฉำฉาต้นเนี้ยทุกคน
ครับ ต้นที่สองเนี่ย
เออ นั่นแหละนี่แหละเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ
ตุยเลย
<laughs> โอเค อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งเนาะที่อยากให้ทุกคนนะคะได้ ได้มีประสบการณ์ไปด้วยกันอืมซึ่งคุณแม่นะคะก็นอนตรงเนี้ยทุกคนคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
อาจารย์ลูกมา มาเดี๋ยวพ่ออุ้มขึ้นรถเร็ว มาพ่อ
ก็นอนแล้วเขาก็มาเจอศพตอนเช้าอ่ะทุกคนเออ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหา เอาหญ้าไปให้ลูกต่อ อืม รถเลย เอ้ยไม่ใช่ เอาตาขึ้นรถเลย นี่ทุกคนก็จะมีเครื่องสูบน้ำด้วยนะที่น้องเซนเขาเอ่อไปสูบน้ำเอาไว้นะคะ ตอน เอ่อน่าจะตอนเช้าหรือตอนบ่ายไม่รู้ทุกคนก่อนเขาที่เขาจะไปทำงานอ่ะ หญ้าที่คุณพ่อเขาก็เกี่ยวมาไว้แล้วนะ
พร้อมพร้อมไป
ไปค่ะทุกคน ลูกชายมาตามละ ดูอย่างเท่ดูยืนเขาชอบอย่างนี้ดูนี่ เนี่ยทุกคนก็เสียชีวิตตรงเนี้ย เนี่ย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  กลัวอะไรเลยพ่อรถรถนี่ไม่กลัวเลยดู โชว์ดู
นั่งให้ดีลูก
อืม ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะคะทุกคน อีกหน่อยเขาจะย่ามนะพ่อ ใช่ไหมเขาข้ามถนนมาบ่อยๆสักวันเขาต้องพลาดแน่นอนอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
เออ หาวิธีจัดการ อัตราก่อนตอนกลางวันตอนกลางคืนไม่เท่าไหร่หรอกตอนกลางคืนเราคือเรามัดเขาใช่ไหม ตอนกลางวันนี่สิเดี๋ยวนี้เขารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่ะ อืม ให้น้องเฟิร์นนะคะดูแลต่อนะคะทุกคนน้องเฟิร์นกับน้องเซน ซักผ้าก่อนเดี๋ยวไม่มีผ้าห่มไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วก็ไม่มีผ้าห่มห่มด้วยค่ะ อ่าแวะร้านของชำนะจ๊ะมาซื้อน้ำยาก่อนน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยา แล้วก็ผงซักผ้าก่อน นี่ทุกคนผ้าเต็มตะกร้าเลย มีทั้งผ้าห่มผ้าเสื้อผ้าใดๆนะคะแล้วพ่อไปมาเร็วๆพ่อ
ไปเลย
ฝนจะตกมั้ง หน่อยอุ้ยทุกคนดูดิมีที่คาดผมเยอะแยะเลยอ่ะ เนี่ย
กิฟช็อป
เอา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 กลิ่นอะไรหอมหอมอ่ะ นี่บอ
ไม่เอาเป็นน้ำยา
ฮะ
เพราะเครื่องเขาไม่ให้ใช้
อ๋อเหรอ คือเขาไม่เครื่องซักผ้าเขาไม่ใช้ผงเหรอเขาใช้น้ำยาเหรอ
นี่ พวกนี้
อันนี้หอมไหมเอฟ
อืม
ซี ถอยไปหน่อยพ่อ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่แนะนำว่าน้ำยาซักผ้าอันไหนที่มันหอมนะคะแนะนำมาหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอันไหนมันหอมอะค่ะ อันนี้หอมไหม ยี่ห้อนี้หอมไหมทุกคน หรือว่าอันไหน อันนี้หอมไหมพ่อทุกทีพ่อใช้อันไหน
หืม
ทุกทีใช้อันไหนนี่อ่ะ นี่เนาะจำได้อยู่
ใช้พวกนี้แหละไฮยีนพวกนี้
แต่เราก็ใช้ไปเรื่อยเนาะเราไม่เคยซ้ำยี่ห้อเลยอ่ะ
ไปเรื่อยไม่
เราลองไปเรื่อยอ่ะ
มันหอมหมดอะ
เออไปอันนี้พอแล้วมั้ง
อืม
ผ้าห่มกับเสื้อผ้าพอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ไปไปไปจ่ายตังค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายาสีฟันอันหนึ่งก่อน
ยาสีฟันก่อนอ่ะ เดี๋ยวถอยไปนิดนึงเดี๋ยวหนูดูให้นี่ยาสีฟันที่เราใช้ประจำนะคะคืออันนี้นะคะ ไปที่มันช่วยในเรื่องเกี่ยวกับอาการแบบอักเสบ เนาะขนาดทำไมรถเยอะแยะพ่อไปดูสิ เฮ้ยท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นน่ะ รถเยอะมากเลย โอ้โหอ๋อ โอ้รถรถเกิดอุบัติเหตุนะคะทุกคน โอ้โห my god อุ้ย
โอ้ยไม่รอดนะ งานนี้ไม่รอดแล้ว
อุ้ย พ่อเลือดเต็มเลยอ่ะ
ไม่รอดลักษณะนี้
นอนนอนโบกอ่ะ
เขาชนกับอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ทุกคนเลือดไหลเต็มเลยแล้วก็นอนนิ่งเลยอ่ะเนาะ
โอ้
ขอให้เขาปลอดภัยเด้อขอให้เขาปลอดภัย พ่อ เขาเขานอนก็ง่องเลยอ่ะนอนนอนเลือดไหลเลือดไหล
ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอด เหมือนลายที่ชนหน้าบ้านเราอ่ะ
เหรอ
เหมือนลายเดียวกันเลย
นิ่งเลยเหรออันนี้พ่อจะมาทำอะไร พ่อจะมาเป็นไทยรัฐเหรอ ดูก็นึกว่าพ่อจอดทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้คุณแม่ทุกคนเห็นไหมอ่ะทุกคนเห็นใช่ไหมที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ คุณพ่อเขาไปดูอะทุกคน เออ เดี๋ยวปล่อยให้คุณพ่อเขาไปดูแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะ เออ ไปนู่นละ ที่เราจะมาซักผ้าในปั๊มน้ำมันปตทนะคะ เหมืองง่านะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้มันจะมีร้านซัก
น่าจะเงียบ
ซักผ้าอยู่ โอ้
จะเข้าจอดอย่างไรวะ
เออ ไปเลยว่างอยู่อันนึง โอเค ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ซักอบรีดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ อืม ไปอุ้มไปเลยจ้ะ
ลองดูเผื่อนี่มันจะถูก
เออ ปั๊มเขากว้างขวางนะทุกคน สะอาดสะอ้านด้วย โอ้ มีถังอบถังแอบด้วยนะพ่อ อุ้ยทุกคนดูดิ สบายเลย ตู้ตู้อบก็มี
ร้านเขามีบริการซักอบให้ด้วยเจ้า
อืม เขามีบริการซักอบซักและอบนะคะ พร้อมพับให้ฟรี เขาเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ สรุปแล้วคุณพ่อนะคะก็ ซัก
สามผืนนี่ใส่สิบสิบสี่ก็ได้ก้า
ซัก ผ้าห่มอีกที่หนึ่งซักเสื้อผ้าที่หนึ่ง
พิเศษเลยค่ะ
เดี๋ยวสามผืนนี่ใส่สิบสี่ก็ได้ก้า
เป็นน้ำยาที่เราสั่งมาได้ซื้อมานะคะ
พูดดิ
เป็นของ เมื่อกี้เอาอีกอันหนึ่งแต่อันนี้เอาอีกอันหนึ่งเพราะว่าคิดว่าอันนี้น่าจะช่วยลดกลิ่นอับของผ้าได้ ผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าทำงานนะทุกคน เสื้อผ้าแบบ ไม่ใช่เสื้อผ้าออฟฟิศอะ
ถ้าแยกอันนี้จะแยกเหรอคะถ้าแยกก็เอาเก้ากิโลก็ได้ค่ะ
เก้ากิโลเนาะ
เจ้า
น้อยหน่อยว่ะ ต้องต้องแยกหน่อยเพราะว่า
มัน
มีอีกไหมคะ อยู่แถวๆนี้ค่ะ
อะใช่พี่อยู่แถวๆนี้
อันนี้เขามีบริการซักอบให้แล้วก็พับให้
มันเตือไปซักเหมือนง่ายว่ะ
เหรออ๋อ
ด้วยจ้ะ
ดีจังเลยเนาะ
เวลาคนบางคนเขาก็จะม
อ่ะเดี๋ยวพี่ขออีนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ
ธุระ
คือที่นี่บริการอะไรนะ เมื่อกี้น้องบอกอะ
บริการซักอบพับให้ด้วยค่ะ
พับให้ด้วย แล้วก็แบบสามารถแบบฝากได้อะไรเงี้ยเนาะ เวลามีธุระอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ดี ทุกคนคือร้านนี้มันตั้งอยู่ตรงปั๊มปตทเหมืองงานะคะ จังหวัดลำพูนนะคะ ใครแบบ
แล้วก็เวลามาก็เอา
อยู่ใกล้ๆก็มาซักได้
เอาตังมาผักตีหนูแล้วก็หนูจะใช้ให้โอให้
อ๋อ คือถ้าใครไม่ว่างหรือว่ารีบไปทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยก็เอาผ้ามาฝากให้น้องเขาซักได้ โอ้ยบริการดีเนาะ
ใช่ค่ะ นะคะ
เนี่ยมาก็มีตรงมีโต๊ะให้แบบนั่งชิลนั่งทำงานได้ทุกคน เดี๋ยวซักไว้ก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินค่ะ
ไปแลกตังค์มาหน่อย ไปแลกตังค์มาหน่อย
เดี๋ยวเราก็จะซักนะคะทิ้งเอาไว้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้มันก็มีขายหลายอย่างค่ะมี เค เอฟ ซี มีเซเว่นนะคะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูก่อนว่าจะกินอะไรนะคะ
จะไปเล่นครับอ่ะ
โอ้ยอุ้ยทุกคนอยากกิน เค เอฟ ซี อ่ะพ่อเลี้ยง เค เอฟ ซี หนูหน่อย
เอาซื้อก๊อกธรรมดาน้อยๆเนี่ยแล้วเอาเอาซื้อข้าวเหนียวไปซื้อข้าวเหนียวมากินครับ
โอ้มันไม่ต้องกินข้าวเหนียวแล้วพ่อมา
อ่ะมันไปยิ้มอ่ะ
เราจะไปซื้อข้าวเหนียวไหนมาล่ะ
มันจะไปซื้อนอกเนี่ย
โอเคเดี๋ยวงั้นไปซื้อข้าวเหนียวก่อนทุกคนแล้วค่อยมากินไก่ เค เอฟ ซี นี่
แต่รถพ่วงพรน่ะ
นะคะ เออไปเลยไปเลย สรุปแล้วนะคะก็จะคุณพ่อบอกว่าจะกินไก่ เค เอฟ ซี นะคะชุดเล็กนะคะแต่ว่าก่อนที่จะกินไก่ เค เอฟ ซี คือจะไปซื้อข้าวเหนียวก่อนค่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ว่าคุณแม่เปลี่ยนใจดีกว่าไม่กิน เค เอฟ ซี ละเดี๋ยวจะไปตลาดดีกว่าทุกคนไปตลาดซื้ออะไรถูกๆนะคะมานั่งกินดีกว่าพ่อหนูเปลี่ยนใจละ หนูจะพาพ่อไปตลาดศรีบุญยืนแล้วไปหาซื้ออะไรแบบ อันละห้าบาทสิบบาทสามบาทกับข้าวเหนียวมากินดีกว่า
เออ
โอเคทุกคน
เพราะว่ามันแพงอ่ะ
เออ
ถ้าเรากินแต่ เค เอฟ ซี แล้วเราไม่ซื้อข้าวเหนียวก็ไม่ได้
เออทุกคนสรุปแล้วเดี๋ยวไปตลาดค่ะ ไป แล้วค่ะตลาดศรีบุญยืนนะคะซึ่งเป็นตลาดนะคะตอนเย็นนะคะที่มีแม่ค้านะคะมาขายกระพงกับข้าวค่ะทุกคน เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกันค่ะเออ ค่ะทุกคนมา สองตายายจับมือกัน หาอะไรกินนะคะคุณแม่ก็เคยพาทุกคนมาแล้วเนาะ เออไปไปนั่งนี่ไปนั่งนี่ ค่ะป้าวันนี้
ต้มจืดแกงปลาต้มไก่
โอ้ มันจะน่ากินแล้ว
มันของแน่อยู่แล้วน้ำพริกเนี่ย
ค่ะสรุปแล้วมาจบที่น้ำพริก ทุกคน พ่อ พ่อเอานี่หนูเออเอาให้นี่หนูหน่อย เอานี่เอาไปแทะกิน อืม อุ๊ย หัวหัวชนโคนกับข้าวมาแล้วค่ะ กินข้าวนั่งกินข้าวรอ รอผ้าเสร็จนะคะ มีน้ำพริกมานะคะทุกคน ก็ผักลวก ข้าวเหนียว ห่อนึ่ง ห่อนึ่ง ห่อนึ่งไก่ข้าวคั่วนะคะแล้วก็ อะไรอีกนะ แล้วก็มีพ่อไปล้างมือยัง พ่อไปล้างมือไป
ยัง อ่าเดี๋ยวไปปั่นผ้าก่อน
เออ เดี๋ยวจะไปล้างมือรีวิวท่านผู้ชมก่อนนี่อ๋ออ๋อนึ่งอ๋ออ๋อ ส้มจิ้มส้มจิ้มส้มหมก แล้วก็แกง หมดเนี่ยทุกคนรู้ไหมหมดเนี่ยกับข้าวเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเลยอ่ะ โคตรดีเลยอ่ะ
โอ้โห
จริงกับข้าวเนี่ย อันเนี้ยอันนี้หกบาททุกคน
หกสิบบาทเอง
อันนี้สิบบาท เดี๋ยวขอคุณแม่ไปล้างมือก่อนนะคะเดี๋ยวมากินข้าวทุกคนแป๊บเดียวไปล้างมือก่อน ห้องน้ำห้องน้ำหญิงอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอ้ย พา เอฟ ซี รีวิวห้องน้ำล้างมือก่อนค่ะ เขามีน้ำยาล้างมือให้เนาะ ล้างมือก่อนกินข้าวค่ะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เรียบร้อยไปกินข้าวกันค่ะ นะคะเขามีกระจกตรงนี้ จะบอก เอฟ ซี ทุกคนนะคะว่าเป็นชีวิตของเราสองคนตายายนะคะไม่ได้ง่ายนะคะทุกคน ชีวิตที่ต้องแข่งขันกับอะไรหลายๆอย่างไม่ได้แข่งขันกับ ภายนอกหรอกค่ะแต่แข่งขันกับตัวเองนี่แหละค่ะ คุณพ่อนะคะเขาไปอบผ้าอยู่ แกะกับข้าวรอก่อน ดูแอบ แอบหกบาท กินสองสามคำน่าจะหมดละ จิ้มดูกัน หิวข้าว กินแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่า เราไม่มีเวลาละ แต่มัวแต่ซักผ้านะคะเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวมันจะดึกเกินไป ก็ล้างมือยัง กินข้าวนอกบ้านกินข้าวนอกบ้าน นี่ ห่อนึ่งไก่ข้าวคั่ว ย้ายมากินตรงนี้ดีกว่า ทุกคนตรงนู้นมันมืดค่ะก็เลยย้ายมากินตรงนี้ กลัวว่าทุกคนไม่เห็น มากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนไม่เห็นกับข้าวอ่ะ
วันนึงนี่กี่บาท
สิบสอง
จะได้เลย
อืม
อืม จำอยู่เนอะ
ใช้ได้กว่าอันซาวใช่ไหม
อืม
ทุกคนไอ้รถที่ชนอ่ะที่คุณพ่อไปดูอ่ะสรุปเขาไม่เป็นไรนะทุกคน
หน้าแหก
หัวแตกแต่
เขาชนรถเก๋ง
แต่เลือด
กระจกรถเก๋งทะลุอ่ะ
ใช่แต่เลือดเยอะมากเลย
หน้าเขาตรงนี้ฟาดแฮนด์รถเนี่ย
เขาน่าจะเมาอ่ะ
เมาเหล้า
มากินข้าวด้วยกันนะ เอฟ ซี
เป็นห่วงทุกคนนะครับเวลาดื่มสุราแล้วอย่า อย่าขับขี่แล้วครับ มันเป็นห่วงครับเพราะว่าการตัดสินใจกระทันหันเนี่ย มัน มันตัดสินใจได้ยากครับ
อืม รักทุกคนนะ
มันทำให้เรา ได้รับบาดเจ็บแล้วเราย้อนเวลากลับมาได้ครับ
อืม อยากใช้ชีวิตอะไรก็ใช้ไปในทางที่ดีค่ะทุกคน แต่ก็อย่าไปได้ประมาทด้วย สอนตัวเองเหมือนกันแหละทุกคน
คือเขาน่าจะเมาเขามองไม่เห็น
อืม
รถ
เลิกงานด้วยรีบกลับบ้านเนาะ
ใช่ รถเก๋งเขา เขาพูดบอกว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวตั้งนานแล้ว
อืม
แล้วเขาก็เลี้ยว น้องเขามาจากไหนไม่รู้ ตุ้ม
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
ทุกคนดูร้านซักซักผ้าเด็กคนเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ทุกคนดู คนเยอะเลยอ่ะ เห็นไหม ทุกคนไม่พอก้มก้มตัวลงมา <laughs> ไม่รู้เรื่องนี่นะ ทุกคนใช้ชีวิตกับเราสองคนตายายสนุกไหม ชีวิตหลายอย่างมีรสชาติดีเนาะ อย่าไปคิดอะไรเยอะค่ะทุกคน คนเราเกิดมาแค่ดูโลกใบนี้แค่นั้นแหละ
แม่กินอเมซอนไหม
หืม
หืม
โอ้ย เขาไปกินอะไรอ่ะ
น่ะ
เขาปิดแล้ว
เหรอ
อืม
อืม แม่ดวงไม่ดีอ่ะ แม่ไม่มีโชคอุตส่าห์จะเลี้ยงสักหน่อย อเมซอนมันปิดซะก่อน <laughs>
ซื้อน้ำไปเซเว่นให้หนูกินก็พอ
อ๋อ
อืม
เซเว่นไม่ว่างครับไม่ไปครับ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราสองคนจะยายนะ กินข้าวก่อนนะทุกคน
อืม
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะเอาผ้าแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว
เอาแม่ กินไม่ได้แข็ง จริงเขาต้องลวกให้มันสุกๆกว่านี้นะ นิ่มๆ
อืมป้าปิดคลิปแล้ว
อืม ก็ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันอีกนะครับเดี๋ยว ไปสนุกสนานกันกับครอบครัวของเราครอบครัววุ่นๆ ของคุณพ่อกับคุณแม่กับน้องเด็กๆหลายสิบชีวิตนะครับ อยู่ด้วยกันไปนะครับ จนเราจะจากกันไปข้างหนึ่งนะครับ อย่าทิ้งกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันอย่าเพิ่งทิ้งกัน เดี๋ยว รอบหน้านี้ถ้าออกไปเที่ยวเนี่ย ถ้าได้เที่ยวเราจะเที่ยวยาวเลยครับ จะไม่อยู่แล้วครับจะไปติ๊กๆแล้วครับ อยากเที่ยวขนาดครับ
มีคนใจแตกเหรอ
ครับ ถ้าอีกหน่อยแล้วคุณพ่อไปแล้วคุณพ่อใจแตกแล้วทุกคนต้องช่วยกันอบรมนะครับ ครับอยากให้ทุกคนมีความสุข
เพราะเครียดมาเป็นปีแล้วเหรอ
เครียดนะครับทำงานเองทำเองทำอะไรทุกอย่างเองหมดนี่เหนื่อยเหมือนกันครับ
พ่อไม่เขา เอฟ ซี เขาไม่เห็นเออ
เห็นหัวร้านคุณพ่อครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวเรา ค่อยไปสนุกกันนะครับคุณพ่อจะพาไปเที่ยว
ใช้ชีวิตไปเถอะทุกคนตามเหตุตามปัจจัยตามวิบากกรรมแข่งเรือแข่งได้แข่งบุญวาสนาไม่ได้หรอกใครดีเราก็ยินดีด้วยใครมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย ใครทุกข์เราก็ให้กำลังใจกันไปเนาะ
ครับแต่คุณพ่อไม่พอใจเนี่ยจิ้นส้มคุณพ่อไปไหนเนี่ย
หมดแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข
บ๊ายบาย
หลับ ฝันดี มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับสวัสดีครับ
อ่ะลืมลืมถามลืมบอกน้ำมันนวดยังมีอยู่นะทุกคนยังใช้อยู่นะใครสนใจก็ add มานะคะ
ใช่ครับ
แอท เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็ม จี จี ดับเบิล อาร์ ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย โชคดีประเทศไทยโชคดีขอให้โลกนี้สงบสุขค่ะ กินต่อ
ขอให้โลกนี้และประเทศไทยจงมีแต่ความสุขความเจริญครับ
อืม ขอให้ คำสอนของพระตถาคตเจริญรุ่งเรือง ตลอดไป ค่ะ